หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหารจ่าดาวเหนือตอน ลาดตระเวนระยะไกล ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของคิมซากัส ตอนที่สิบแปด โล่งอกไปได้อีกครั้งเมื่อผ่านพ้นเมืองนินบินไปได้ภายในคืนนั้นเช้ารุ่งขึ้นก่อนแสงสว่างก็สามารถเข้าไปฝังตัวอยู่ในป่าทึบบนยอดเขาลูกหนึ่งได้ มองเห็นหมู่บ้านเล็กๆห่างออกไปทางตะวันออกในระยะ สี่ถึงห้า กิโลเมตรอาชีพทำไร่ตามลาดเขาที่มีเนื้อที่ไม่กว้างนักตอนนี้ไม่มีคนไปทำเพราะเป็นหน้าแล้งและเพิ่งจะผ่านพ้นฤดูเก็บเกี่ยวมาไม่นานนี้เอง ที่นี่ไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรที่น่าสนใจดังนั้นจึงไม่มีข่าวสารรายงาน ทันทีที่ค่ำมืดก็ต้องออกเดินทางต่อระยะทางอีกเพียงยี่สิบกิโลเมตรบนพื้นที่ราบแบบไร่นายามว่างเว้นคงจะเร่งความเร็วในการเดินได้ทุ่งนาที่เวิ้งว้างกว้างไกลสุดลูกหูลูกตาแบบนี้คงไม่มีใครมาพบเห็นแน่คิดอยู่เหมือนกันถ้าหากต้องได้พบหน้าผู้คนสักคนสองคนพวกเขาจะทำอย่างไรดีการตัดสินใจเดินลัดทุ่งเพราะคิดว่าไม่มีใครแล้วถึงจะพบกระท่อมตามนาบ้างแต่ก็คงไม่มีคนอยู่นี่เป็นเพียงคาดการณ์เท่านั้นและขอภาวนาว่าให้เป็นอย่างที่คาดการณ์เถิด ผู้คนตนใดที่ไม่ได้เป็นเจ้ากรรมนายเวรกันมาแต่ชาติปางก่อนขออย่าได้เจอเจอกันเลยเจ้าประคุณ นอสตาคุณจะเดินตัดทุ่งลุยไปอย่างนี้เลยเหรอ ครับเมเจอร์ผมว่าจะเดินตัดไปเลยผมกะว่าระยะทางตรงช่วยให้เราเดินเร็วขึ้นนะครับผมกลัวมันจะไม่เร็วอย่างที่คิดนะสิทำไมล่ะครับ ผมดูแผนที่แล้วรู้สึกในทุ่งนาแห่งนี้จะมีแม่น้ำหรือจะเป็นคลองขนาดใหญ่ถึงสองแห่งเราอาจต้องเสียเวลาข้ามลำน้ำนะครับผมก็เห็นอย่างเมเจอร์เห็นเหมือนกันแล้วเมเจอร์มีเหตุผลอื่นไหมครับ เราน่าจะยึดแนวถนนจากที่นี่ไปแล้วหาทางตัดลงทุ่งก่อนถึงเป้าหมายไม่ดีกว่าเหรอ อืมครับอย่างเมเจอร์ว่าก็ถูกเพราะการเดินเกาะถนนแม้จะอ้อมบ้างระยะทางอาจจะเพิ่มอีกเพียงไม่กี่กิโลเมตรแล้วก็มีช่องทางลงทุ่งอย่างที่ว่าได้จริง แต่เมเจอร์อย่าลืมนะครับตามแนวถนนในพื้นที่ราบของเขตเมืองใหญ่แบบนี้หมู่บ้านมากมายวางเรียงรายไปตามเส้นทางแต่ในทุ่งนาหน้าแล้งมันไม่มีคนแบบนี้เมเจอร์คิดว่าสมควรใช้เส้นทางไหน เมื่อเข้าเขตหมู่บ้านเราอ้อมก็ได้นี่นะ อ้อมหมู่บ้านก็ยังมีโอกาสเจอกับแม่น้ำลำคลองที่พาดผ่านอีกนั่นแหละครับ อืมจริงของคุณผมคิดแต่จะหลีกเลี่ยงการลงน้ำท่าเดียวจนลืมไปว่าตามหมู่บ้านมันก็มีแม่น้ำลำคลองเหมือนกันโอเคไปตามทุ่งอย่างเก่านี่แหละ ไม่มีเหตุผลอื่นใดมาหักล้างกันได้ทุกคนจึงต้องยอมรับความคิดของจ่าดาวเหนือที่จะใช้วิธีเดินตัดทุ่งกว้างแห่งนั้นแล้วก็เหมือนเป็นคราวโชคดีของชุดปฏิบัติการลาดตระเวนระยะไกลที่ตัดสินใจเลือกเส้นทางได้อย่างถูกต้องเมื่อท้องทุ่งนาแห่งนั้นมีสะพานขนาดเล็กพอคนข้ามได้อยู่ทั่วไปสะพานนั้นชาวนานั่นแหละทำมันขึ้นมาเพื่อใช้สัญจรระหว่างสองฝั่งแม่น้ำหรือลำคลอง เมื่อเวียดนามเหนือมันอุตส่าห์อำนวยความสะดวกให้ถึงขนาดนี้มีหรือที่คนเดินไปจะไม่มีกำลังใจเดินให้เร็วขึ้นอีก แล้วความหวังก็ฉายแววออกมาให้เห็นเมื่อคราวอยู่บนเนินที่สูงกว่านั้นแสงไฟกลุ่มใหญ่จากพื้นที่ที่เป็นเมืองส่องประกายมาให้เห็น ที่ไหนมีแสงไฟที่นั่นต้องมีคนมีแสงไฟมากคนก็ต้องมากนี่เป็นสิ่งคู่กันแสงไฟรถที่พอจะมีมากกว่าเมืองนินบินเป็นเครื่องบ่งบอกว่าที่นี่เจริญกว่า สะพานรถไฟข้ามแม่น้ำซองหงอยู่ทางทิศเหนือของเมืองทางรถไฟสายนี้ขึ้นเหนือไปถึงฮานอยในระยะ ห้าหกสิบ กิโลเมตรแต่ถ้าล่องใต้จากนำดินก็จะผ่านนินบินทันหัววินดองหอยก่อนเข้าเขตเมืองในระยะ สิบห้า กิโลเมตรชุดปฏิบัติการตัดขึ้นเหนือตรงดิ่งไปยังที่ตั้งสะพานตามพิกัดในแผนที่ทันทีทั้งนี้เพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงแหล่งชุมนุมชนและเพื่อให้ใกล้เข้าไปนั่นเอง เวลาเพิ่งจะตีสองกว่าๆเท่านั้นก็มาถึงเป้าหมายกล้องส่องกลางคืนที่ขยาย สิบหก เท่าในปืนช่วยในการตรวจหาสะพานที่อยู่ห่างกว่า หนึ่งพัน เมตรนั้นได้โครงสะพานที่ดำมืดเป็นสีดำกับสีม่วงอ่อนในเลนส์ของกล้องส่วนที่เป็น background ทางด้านหลังทำให้ภาพนั้นสวยงามราวกับภาพศิลปะธรรมชาติ จ่ายุทธพงศ์รู้แก่ใจว่าต้องทำอะไรในยามนี้นำขบวนตัดเส้นทางไปทางขวาสุดขึ้นเนินโล่งเตียนที่ใช้เป็นแปลงเพาะปลูกต้องข้ามเนินนี้ไปก่อนจึงเข้าหาเนินใหญ่ที่มีป่าปกคลุมอยู่ได้แม้ว่าป่าที่ยอดเนินนั้นจะไกลไปหน่อยก็ตามแต่ก็ไม่เป็นปัญหาเมื่อสามารถตรวจการจากกล้องขยายส่องทางไกลได้ ทันทีที่เช้าของวันรุ่งขึ้นมาถึงเครื่องบินลาดตระเวนบินมารับข่าวสารชุดปฏิบัติการก็มีข่าวจะรายงานทันทีเมื่อเครื่องบินลำนั้นเป็นสถานีถ่ายทอดอย่างเดิม โอเคนอสตาคุณอยู่พิกัดที่กำหนดเป๊ะเลยมีข่าวก็รายงานได้เลยครับขอบคุณซันไลท์ว่ากันเลยนะเอาที่เป้าหมายที่โดนระเบิดปูพรมนั่นก่อนตัวสะพานน่ะยังดีเฉยอยู่ยังสามารถใช้งานไปได้อีกเท่าอายุของมันส่วนที่ชำรุดอยู่ตอนเหนือของสะพานห่างไกลเกือบห้าร้อยเมตรทางช่วงนั้นขาดประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรส่วนช่วงอื่นๆไม่มีเสียหายรอบพื้นที่มีรอยระเบิดลงใส่เป็นหลุมเป็นบ่อลักษณะยาวตามแนวเหนือใต้ความกว้างสัก หนึ่งพัน เมตรยาว สามพันห้าร้อย เมตรความเสียหายมีแค่มดกับหนูนานอกนั้นปลอดภัยดีความเคลื่อนไหวตอนนี้ประชาชนชายหญิงประมาณสามร้อยคนกำลังเร่งซ่อมทางรถไฟช่วงที่ขาดอยู่พวกนี้ไม่มีเครื่องจักรกลอะไรทั้งสิ้นใช้จอบใช้ค้อนแรงงานธรรมดาธรรมดา ดูสภาพแล้วมันทำกันมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วเมื่อคืนนี้พวกคนงานเหล่านี้ก็คงนอนที่นี่เลยคาดว่าการซ่อมแซมน่าจะเสร็จภายในวันนี้นี่แหละยังไงยังไงตอนค่ำคุณมารับข่าวอีกครั้งคงรู้ที่นี่มีทหารของมันเท่าที่เห็นตอนนี้ประมาณยี่สิบคนคาดว่าจำนวนหนึ่งคงไปช่วยซ่อมทางรถไฟที่สะพานมีปืนปตอขนาดสามสิบห้ามิลลิเมตรสี่กระบอกอยู่ในบังเกอร์ขนาดใหญ่แข็งแรงจรวดแซมเจ็ดไม่เห็นจบข่าวเปลี่ยน โอเคนอสตาขอบคุณมากสำหรับข่าวสารช่วงนี้ถ้ายังไงเพิ่มเติมอีกทีตอนเย็นก็ได้ตอนนี้ถ้าไม่มีอะไรเพิ่มเติมเอาไว้พบกันตอนค่ำนะ ทั้งสองระงับวิทยุไปทางด้านชุดปฏิบัติการไม่มีโอกาสล่วงรู้หรอกว่าข่าวสารที่รายงานไปนั้นถูกบันทึกลงในเทปคาสเซ็ตที่ต้องรีไวล์กลับอีกครั้งเพื่อความแน่ใจ ไม่น่าเชื่อว่าการปูพรมจาก บี ห้าสิบสอง จะสร้างความสูญเสียได้เพียงเท่านี้เองความผิดพลาดครั้งนี้ข้อแรกที่เห็นก็คือการโจมตีแบบขวางทิศทางกับที่หมายแทนที่จะใช้ตามยาวซึ่งมีโอกาสถูกที่หมายมากกว่าข้อที่สองคือการกะระยะจากที่สูงแม้การกำหนดที่ตั้งเป้าหมายจะถูกกำหนดโดยเครื่องคอมพิวเตอร์บนเครื่องบิน บี ห้าสิบสอง แล้วก็ตามแต่ความผิดพลาดยังเกิดขึ้นได้เมื่อเป้าหมายนั้นเป็นจุดเล็กๆไม่ใช่พื้นที่ที่มีความกว้างอีกข้อก็คือประเทศเวียดนามได้ชื่อว่าเป็นประเทศที่มีอาวุธต่อสู้อากาศยานที่ดีที่สุดในโลกการโจมตีอย่างพร่ำเพรื่อย่อมทำให้เวียดนามเหนือตื่นตัวเสมอในการใช้อาวุธจนสามารถหาความชำนาญในการต่อสู้ได้และอีกหลายๆอย่างที่ผู้บังคับบัญชาระดับเสนาธิการต้องนำมาถกแถลงขบคิดหาข้อบกพร่องแล้วปรับปรุงวิธีการเพื่อให้ได้ผลในคราวต่อไป ตลอดทั้งวันที่ซุ่มดูอยู่อย่างนั้นไม่ใช่ตื่นขึ้นมาทั้งสิบสี่คนเหตุการณ์อย่างนี้นอนหลับไปสองตื่นแล้วลุกขึ้นมาดูก็ได้การทำงานแบบใช้แรงงานประชาชนฟรีๆอย่างนี้มีแต่ในประเทศคอมมิวนิสต์เท่านั้นแม้แต่เครื่องมืออาหารการเดินทางทุกคนต้องช่วยตัวเองทั้งสิ้น ฝ่ายควบคุมต้องพยายามเร่งให้งานเสร็จเร็วจึงไม่มีการพักระหว่างชั่วโมงแต่อย่างใดงานเริ่มตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นกระทั่งพระอาทิตย์ตกว่ากันง่ายๆก็คือตั้งแต่มีแสงกระทั่งสิ้นแสงลองแบบนี้เชื่อว่าถ้าคืนเดือนหงายมันก็คงทำเหมือนกัน จากสภาพของทางรถไฟที่ขาดกระจุยกระจายกลายเป็นเศษเหล็กกับผืนดินที่รองรับกลายเป็นหลุมเป็นบ่อจนต้องทำการปรับเรียบเลาะบดอัดให้แน่นใหม่เพื่อรองรับน้ำหนักกระทั่งถึงการวางไม้หมอนคันน็อตยึดรางงานทุกอย่างล้วนทำด้วยแรงคนทั้งสิ้นไม่น่าเชื่อว่างานจะเสร็จลงได้พอเมื่อเวลาเลยสองทุ่มไปเล็กน้อยรถไฟบรรทุกขบวนแรกที่เดินทางเข้าสู่ฮานอยก็สามารถแล่นผ่านไปได้แล้วอย่างสะดวกโยธิน ยามค่ำคืนที่ชุดปฏิบัติการเริ่มเดินทางต่อโดยการถือแนวทิศ หกสิบ องศาตัดผ่านทุ่งนาอีกครั้งก่อนจะตัดเข้าป่าที่ระยะ สามสิบ กิโลเมตรกว่าข้างหน้านั้น จากระยะทางอีกไม่เกิน เจ็ดสิบ กิโลเมตรตามทางตรงในแผนที่คือที่หมายสุดท้ายของภารกิจท่าเรือไฮฟองอันเลื่องลือกึกก้องไปทั่วโลกโดยเฉพาะคนที่มีอาชีพนักบินจะลืมมันไม่ได้เลยกับชื่อเสียงเหล่านั้นกองทัพสหรัฐอเมริกาต้องเอางบประมาณและชีวิตทหารทมเทลงไปไม่ใช่น้อยกับท่าเรือแห่งนี้ครั้งแล้วครั้งเล่าที่ บี ห้าสิบสอง เขาทำการปูพรมพร้อมเครื่องบินแบบ F จะเป็น เอฟ สี่ หรือ เอฟ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ก็ตามบ่อยครั้งเหลือเกินที่เครื่องบินเหล่านี้ต้องลดจำนวนลงตอนขากลับความสิ้นเปลืองของฝ่ายสหรัฐนั้นพอคำนวณเป็นตัวเลขได้แต่ความสูญเสียของฝ่ายศัตรูนั้นยากจริงๆจนไม่รู้เลยว่าผลจากการทำลายเป็นอย่างไรบ้าง ความมุ่งหมายของการโจมตีก็คือหยุดยั้งการสนับสนุนส่งกำลังบำรุงจากนอกประเทศแต่เมื่อวันเวลาผ่านไปไม่มีทีท่าว่าเวียดนามเหนือจะหยุดรบหรือหมดเรี่ยวหมดแรงที่จะทำการรบนั่นแสดงว่าการสนับสนุนและการส่งกำลังบำรุงไม่ได้รับผลกระทบกระเทือนอันใดเลยแม้แต่ทางรถไฟที่ขาดการคมนาคมที่ต้องหยุดชะงักความขาดแคลนเดือดร้อนต้องเกิดแต่สิ่งนี้กลับเป็นไปตามที่สหรัฐอเมริกาคาดคิดเพียงช่วงระยะเวลาหนึ่งที่แสนสั้นเท่านั้นหลังจากนั้นไม่เกิน ยี่สิบสี่ หรือ สี่สิบแปด ชั่วโมงทุกสิ่งทุกอย่างก็สามารถดำเนินต่อไปได้อย่างเดิมเหมือนไม่มีเหตุการณ์ร้ายแรงอะไรเกิดขึ้นแม้แต่น้อยนี่คือความไม่ได้ผลจากภารกิจปูพรมของ บี ห้าสิบสอง แล้วกลายเป็นขวัญกำลังใจของประชาชนในอันที่จะร่วมกับรัฐบาลทำการต่อสู้กับศัตรูไป พันตรีโรเจอร์เร่งฝีเท้าตามมาจนทันจ่าดาวเหนืออีกครั้งก่อนจะเริ่มเข้าสู่เขตป่าเขาหลังจากที่จ่ายุทธพงศ์หายเข้าไปนานแล้ว นอสตาความจริงเราน่าถือโอกาสเนี้ยทำลายสะพานนั่นซะเลยนะ ไม่ไหวมั้งครับเมเจอร์ทหารของมันเป็นร้อยเลยนะเราก็ใช้วิธีการเดิมแบบที่คลังในถ้ำนั่นสิแล้วเมเจอร์คิดว่า Colonel จะกล้าเล่นด้วยเหรอครับกับการเอาเครื่องบินโจมตีบินลึกเข้ามาขนาดนี้นะ ทำไมจะไม่ได้ในเมื่อ บี ห้าสิบสอง มันก็บินเข้ามาเป็นว่าเล่นมันยังทำได้เลยครับ บี ห้าสิบสอง บินเข้ามาเป็นว่าเล่นแล้วที่ทิ้งระเบิดลงไปก็ทิ้งลงแบบว่าเล่นเหมือนกันไม่งั้นมันก็คงได้ผลมากกว่านี้ไปแล้ว งั้นอีกวิธีไหม เราอยู่ชี้เป้าให้เขาทำการปรับให้เขาผมว่ามันน่าจะได้ผลอยู่นะ เมเจอร์คิดจะปรับทิศทางให้ บี ห้าสิบสอง ลงปูพรมเหรอครับเมเจอร์ไม่กลัวเหรอครับก็ไม่เห็นมีอะไรน่ากลัวเลยนี่เฮ้ยเมเจอร์ผมว่าถ้าคุณไม่โดนแรงอัดระเบิดตายก็อาจแก้วหูแตกตายก็ได้คุณคิดหรือว่าอำนาจระเบิดนาปาล์มขนาดลูกละห้าร้อยปอนด์มันเหมือนกับ ที เอ็น ที ที่เราเล่นกันเราก็อยู่ห่างๆสินอสตา ห่างมากอย่างน้อยก็ต้องสามสิบกิโลเมตรแล้วครับระยะขนาดนี้ปรับไม่ได้ผลหรอก อืมมันก็จริงอย่างคุณว่านะแต่ผมว่ามันต้องมีวิธีการที่ดีกว่านี้แน่เพียงแต่เรายังคิดไม่ออกเท่านั้นเอง ความเงียบเข้าปกคลุมอีกครั้งเมื่อการพูดคุยจบลงเห็นอยู่ว่าเส้นทางเดินเหล่านี้ไม่ยุ่งยากลำบากอะไรมากนักเพราะเป็นพื้นที่ที่ชาวบ้านมักเข้ามาหาของป่ากันเป็นประจำ พื้นที่แห่งนี้สบายไปอย่างไม่ต้องห่วงกับเรื่องกับระเบิดหลายคนหลายคู่เดินคุยกันซึ่งก็เป็นเพียงการคุยกันเบาๆเพื่อแก้ง่วงเท่านั้นส่วนหน้าที่ที่แต่ละคนต้องรับผิดชอบต่อการตรวจการนั้นยังทำกันอย่างเคร่งครัดเช่นเดิม ในหัวใจไม่ได้คิดเลยว่าที่นี่คือดินแดนของศัตรูหรือที่นี่คือดงของเสือร้ายที่พวกเขาเปรียบดังกวางตัวเล็กๆไม่ได้คิดเลยว่าหากต้องถูกติดตามกวาดล้างแล้วพวกเขาจะหนีไปทางไหนด้วยซ้ำโดยเฉพาะกรณีหลังนี้คนที่เป็นหัวหน้าชุดต้องตระหนักให้มากที่สุดความเป็นความตายที่จะรอดกลับไปเสวยสุขกลิ่นไอดอลลาร์หรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับการปิดลับการมาของพวกเขาให้ดีที่สุด ทุกระยะฝีก้าวที่ย่างไปนั้นบทเรียนจากชุดลาดตระเวนระยะไกลที่เคยพลาดและเคยสำเร็จยังสะท้อนให้เห็นตลอดเวลาความสุขุมใจเย็นเท่านั้นที่จะช่วยให้บรรลุภารกิจได้ จนบัดนี้ข่าวการมาของพวกเขายังไม่ปรากฏแก่ฝ่ายศัตรูซึ่งใกล้ความสำเร็จเข้าไปมากเท่าไหร่พวกเขาต้องระมัดระวังกันให้มากขึ้นเท่านั้นความที่ไม่มีเหตุการณ์ร้ายเข้าแผ้วพานเลยในระยะเวลานานมักทำให้ประมาทดังนั้นภายในคืนนี้หัวหน้าชุดจึงตัดสินใจหยุดขบวนเดินเมื่อเดินทางมาได้ถึงยี่สิบกิโลเมตรและเมื่อเวลาเพิ่งจะตีสี่ด้วยซ้ำต่อคำถามของบางคนที่ว่าทำไมจึงรีบหยุดขบวนเดินนักคำตอบก็คือมึงจะรีบไปไหนควายมึงหายหรือไงแต่นั่นก็สามารถหยุดความสงสัยของหลายคนได้ การเลือกสถานที่ตั้งฐานลอยฝังตัวหลบซ่อนในเวลากลางวันต้องกระทำกันอย่างระมัดระวังอย่างที่สุดพื้นที่บริเวณใดที่คาดว่าจะมีชาวบ้านเข้ามาหรือผ่านต้องหลีกเลี่ยงไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะไกลได้ถึงกระนั้นก็ตามการพรางก็นับเป็นสิ่งสำคัญอีกด้วยร่องรอยการมาก่อนจากไปต้องกลบเกลื่อนหากใครมาพบก็ควรจะพบหลังจากชุดปฏิบัติการออกไปแล้วกว่าเจ็ดวันนั่นแหละ กระทั่งสว่างที่เป็นเวลากลางวันจ่าดาวเหนือมีโอกาสพิจารณาแผนที่อย่างละเอียดอีกครั้งขณะที่พันตรีโรเจอร์รับหน้าที่ติดต่อข่าวสารกับบก.อยู่ บินเจียงเมืองขนาดใหญ่ที่ใหญ่กว่านำดินห่างไปทางเหนือในระยะไม่เกินยี่สิบกิโลเมตร เมืองกูดอยอยู่ทางตะวันตกในระยะไม่เกินสิบกิโลเมตรเมืองนี้ออกจะเล็กเมื่อดูตามขนาดที่เป็นมาตราส่วนในแผนที่ทั้งสองเมืองนี้ดูจะด้อยคุณค่าแห่งความสนใจไปทันทีเมื่อเปรียบเทียบความสำคัญกับสนามบินเดียนอินที่อยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ในระยะสิบกิโลเมตรกว่าจากท่าเรือไฮฟอง สนามบินกัดบีทางตะวันออกเฉียงใต้ระยะไม่เกินสองหรือสามกิโลเมตรจากท่าเรือไฮฟอง จ่าดาวเหนือจัดการทำเครื่องหมายลงบนจุดสำคัญเหล่านี้สายตาจ้องเขม็งว่าจุดไหนจะมีความสำคัญอย่างไรมากน้อยกว่ากันแค่ไหนพันตรีโรเจอร์กับพันตรีคอลินที่ยังไม่นอนพักเหมือนกันเดินเข้ามาหา สำคัญทุกจุดเลยนอสตาตรงที่คุณทำเครื่องหมายไว้เนี่ย ด้วยสายตาของคนที่มีความคิดอย่างเดียวกันเพียงเห็นเครื่องหมายวงกลมที่ล้อมรอบเท่านั้นก็รู้ทันทีว่ามันหมายถึงอะไรตามความคิดของคนที่วง นินเจียงเป็นเมืองที่มีหน่วยทหารตั้งอยู่มากเมืองหนึ่งอาวุธนานาชนิดที่เดินทางมากับเรือทะเลหลังจากขนถ่ายที่ท่าเรือแล้วจะถูกนำมาเก็บไว้ที่นี่ก่อนจะนำส่งให้หน่วยใช้ต่อไป ดังนั้นที่นี่จึงเปรียบเสมือนหน่วยส่งกำลังบำรุงของกองทัพเวียดนามเหนือนั่นเอง เมืองนินเจียงเมื่อรู้ว่าเป็นจุดส่งกำลังบำรุงที่สำคัญไม่มีอะไรที่น่าสงสัยอีกเพราะมันเป็นคำตอบที่อยู่ในคำถามแล้วแต่สนามบินนี่ต่างหากเมื่อท่าเรือไฮฟองต้องตกเป็นเป้าหมายโจมตีปูพรมจาก บี ห้าสิบสอง ทำไมจึงยังมีสนามบินอีกเล่านอสตาคุณคิดอย่างผมว่าไหมสนามบินพวกนี้มันอยู่ได้ยังไง ดูเหมือนจะเป็นคำถามที่อยู่ในใจของคนที่ถูกถามเมื่อยังหาคำตอบไม่ได้เลยหันไปมองพันตรีคอรินบางเพื่อจะมีคำตอบ ทำไมมันจะอยู่ไม่ได้ก็ในเมื่อ บี ห้าสิบสอง ไม่เคยโจมตีมันสักครั้งเดียว นี่คือเหตุผลของพันตรีคอรินที่ตอบออกมาใช่ว่าจะแน่ใจว่าจะเป็นไปได้ ไม่แน่หรอกคอรินระยะเพียง สองถึงสาม กิโลถึงสนามบินกัดบีกับระยะแค่สิบกิโลถึงสนามบินเคียนอินระยะแค่นี้มันระยะรัศมีการปูพรมอยู่แล้วไม่มีทางรอดอำนาจระเบิดไปได้เลย นี่คือเหตุผลของพันตรีโรเจอร์ที่ขัดกับพันตรีคอรินโดยสิ้นเชิงทั้งสามคนยังไม่ยอมจำนนที่จะหาเหตุผลความเป็นไปได้ในปัญหาข้อนี้กระทั่งจ่าดาวเหนือว่าออกมาบ้าง บี ห้าสิบสอง เข้าปูพรมครั้งสุดท้ายเราสามารถเช็คได้ไหมครับว่ามันมาเมื่อไหร่ ได้สินอสตาหรือจะเอาย้อนหลังกี่ครั้งก็ได้พร้อมทั้งผลของการปูพรมแต่ละครั้งด้วย จ่าดาวเหนือต้องหัวเราะออกมาเบาๆเมื่อได้ยินถึงขีดความสามารถแบบโกหกของกองทัพสหรัฐอเมริกา จำนวนครั้งที่โจมตีปูพรมผมไม่สงสัยหรอกครับเพราะเราสั่งขึ้นสั่งลงเราต้องรู้เป็นธรรมดาส่วนผลของการโจมตีต่างหากที่ผมไม่ค่อยเชื่อใจมันก็มีส่วนจริงอยู่มากนะนอสตา จริงแบบสะพานรถไฟที่นำดินใช่ไหมครับผลการโจมตีพวกนั้นได้มาจากภาพถ่ายทางอากาศแล้วก็เป็นการถ่ายในเวลากลางคืนด้วยเมเจอร์จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่แต่สำหรับผมผมเชื่อสายตาตัวเองมากกว่าผมมีข้อสังเกตให้เมเจอร์ทั้งสองนิดหน่อยเอาไปคิดนะครับแล้วก็เปรียบเทียบดูด้วยการเอาตัวเราเข้าไปอยู่ในสถานการณ์นั้นๆด้วย คืออย่างงี้ เรายิ่งโจมตีทางอากาศมากเท่าไหร่มันก็ยิ่งเตรียมการป้องกันมากเท่านั้นจนที่เนี่ยมีปตอมากที่สุดในโลกเข้าไปแล้วเครื่องบินของเราที่บินสูงจะรอดจากปตอประเภทลำกล้องแต่ก็ต้องไปเจอกับจรวดต่างๆใช่ไหมหมายความว่าจะโดนทั้งบินสูงบินต่ำแล้วจรวดที่ว่ามีตั้งเยอะมากมายหลายชนิดแซมหกเกนฟูนระยะยิง สาม สิบถึงหกสิบ กิโลเมตร ความเร็ว สองจุดแปด เท่าของเสียง ควบคุมการยิงด้วย semi-active แซมเจ็ด เกลแบบประทับบ่ายิง ระยะยิง สี่ กิโลเมตร ความเร็ว หนึ่งจุดห้า เท่าของเสียง ควบคุมการยิงด้วยอินฟราเรด แซมเก้า แก๊ส ระยะยิง แปด กิโลเมตร ความเร็ว หนึ่งจุดห้า เท่าของเสียง ควบคุมการยิงด้วยอินฟราเรด แซมสิบสาม โกเฟอร์ ระยะยิง สิบ กิโลเมตร ความเร็ว หนึ่งจุดห้า เท่าของเสียง ควบคุมการยิงแบบ passive อินฟราเรด แซมสิบสี่ เคลมลิน แบบประทับบ่ายิง ใช้เสริมแซมเจ็ด ระยะยิง ห้า กิโลเมตร ความเร็ว สอง เท่าของเสียง ควบคุมการยิงด้วยอินฟราเรด จรวดพวกนี้ราคาไม่ได้แพงเกินไปเลยสำหรับโซเวียตที่จะเอามาทดลองด้วยการใช้เครื่องบินจริงๆของศัตรูเป็นเป้า เมเจอร์ลองคิดสิครับ เครื่องบินจะบินลอดขีดความสามารถของจรวดแต่ละประเภทไปได้อย่างไร โดยเฉพาะระบบควบคุมการยิงที่คนยิงสามารถยิงแบบ Fire and Forget คือยิงแล้วลืมไปเลย จรวดจะทำการวิ่งเข้าหาเป้าหมายของมันอย่างซื่อสัตย์ที่สุด นี่ใช่ไหมนอสตาที่ทำให้การโจมตีไม่แม่นไม่ได้ผล ใช่แล้วครับเมเจอร์ นักบินก็คนเหมือนกัน เขากลัวตาย เขาไม่อยากตายเหมือนเพื่อนเขา ดังนั้นทางใดที่ช่วยตัวเองรอดเขาก็ทำ เขาไม่ผิดหรอกครับเมเจอร์ เพราะนี่เป็นธรรมชาติของมนุษย์เราอยู่แล้ว ไม่ต้องพูดหรืออธิบายอะไรต่อไปอีก พันตรีอเมริกันที่เป็นนายทหารยุทธการมีหน้าที่วางแผน แล้วสั่งการให้คนไปปฏิบัติ เมื่อปฏิบัติแล้วก็ต้องมารายงานผล จนกระทั่งมาเห็นผลงานที่เขาเคยได้รับรายงานกับตาตัวเอง พร้อมทั้งเหตุผลด้วยแล้ว ถึงกับลังเลในตัวเองว่าตอนนี้มีความรู้สึกอย่างไร แน่หรือที่ว่าสหรัฐอเมริกาคือเจ้าอากาศในสมรภูมิแห่งนี้ ในเมื่อที่พื้นดินนั้นมีสกายสวีเปอร์หรือผู้กวาดท้องฟ้าคอยจ้องอยู่อย่างอหังกา